ทักษิณมองว่าภูมิใจไทยนั้นไม่ควรจะนั่งมหาดไทยเพราะว่ากำลังเตรียมตัวเลือกตั้งถ้าภูมิใจไทยนั่งมหาดไทยก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียเปรียบเหมือนกับที่ทักษิณได้เสียเปรียบในเรื่องสวไปแล้วทักษิณก็รู้ว่าจุดอ่อนของภูมิใจไทยก็คือจุดอ่อนของการเอาเขากระโดงซึ่งเป็นแผ่นดินไทยเนี่ยใช้เล่ห์ใช้เวทใช้มนต์ใช้กลอุบายที่เอามาเป็นสมบัติของตระกูลชิดชอบต่อทักษิณถึงไม่ต้องการให้ มานั่งมหาดไทยอีกต่อไปเพราะว่ากระทรวงคมนาคมนั้นโดนสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคนของทักษิณจองไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือที่มาว่าทำไมกระทรวงคมนาคมถึงสั่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินคดี เพราะว่าถ้าภูมิใจไทยยังนั่งคมนาคมอยู่การรถไฟประเทศไทยจะไม่เดินหน้าเพราะการรถไฟประเทศไทยเป็นโจทย์ในเรื่องของที่ดินอันนี้ การปรับครม.คราวที่ผ่านมาเนี่ยภูมิใจไทยรู้ว่าตัวเองไม่ได้นั่งมหาดไทยแน่นอนเปิดฉากรบด้วยการถอนตัวออกแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทั้งภูมิใจไทยอนุทินหรือเนวินคุยกับทักษิณรู้เรื่องผมจะไม่ประหลาดใจเลยที่จู่ๆแล้วเนี่ยภูมิใจไทยกับเพื่อไทยก็มาร่วมรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่งเพราะนี่คือสันดานนักการเมืองในระบบการเมืองที่เน่าเฟะปัญหาชาติบ้านเมืองกูไม่สนใจกูจะเอาในส่วนของกูเอาให้ได้กูมีปัญหากูจะแก้ปัญหาของกูด้วยการมีอำนาจหลายคนในฝ่ายอนุรักษ์นิยม มีความกังวลในเรื่องของการที่พรรคส้มมีสสตั้งร่วมหนึ่งร้อยห้าสิบคนตกกระจายกันหมดทุกคน ที่สำคัญคือพรรคส้มเป็นพรรคที่ คนหนุ่มคนสาวอยู่ส่วนคนหนุ่มคนสาวที่เป็นสมาชิกแล้วลงคะแนนเสียงให้นั้นจะมีคุณภาพหรือไม่นั้นผมไม่รู้ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ ไม่ใช่พรรคส้มไม่มีคนที่มีคุณภาพมีแต่เนื่องจากพรรคส้มนั้นถูกอุดมการณ์ ที่คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือช่อพรรณิกาปิยบุตรแสงกนกกุลรวมทั้งธนาธรด้วยตรงนี้นะหากที่ทำให้ทุกคนเนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามปอเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นพรรคโน้นพรรคนี้เอ่ยนะฮะที่ สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยใจจริงและด้วยการต้องการโหนมีทั้งนั้นเขายังคงต้องการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและรักษาวิถีชีวิตพวกเขา ในสไตล์พวกเขาโดยที่เขาไม่สนใจความเปลี่ยนแปลงนั่นนั่นคือที่มาของมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง พรรคภูมิใจไทยก็เป็นหนึ่งในพรรคอนุรักษ์นิยมแต่วันนี้กลายเป็นพรรคภูมิใจไทยซึ่งเคยด่าพรรคประชาชน ก็เลยยอมกลืนน้ำลายว่าพรรคประชาชนมาเถอะ ถ้าวันนั้นมาถึงแล้วมีคนถามว่าประชามติที่เขียนไปให้ประชาชนลงมติเนี่ยเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองหรือว่าไม่ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองตอนนั้นก็จะเป็นจุดที่ภูมิใจไทยคงต้องหักพรรคประชาชนเชื่อผมนี่หักแน่นอนเพราะตอนนี้ที่ต้องพึ่งพรรคประชาชนเพราะต้องการมีอำนาจ พรรคประชาชนก็เล่นเป็น บอกว่าผมจะหนุนคุณแต่ผมจะไม่มี portfolio ตำแหน่งรัฐมนตรีเลยแม้แต่คนเดียวก็เลยทำให้โควต้ารัฐมนตรีของสายภูมิใจไทยเปลี่ยนจากหกคนหรือเก้าคนต่อหนึ่งรัฐมนตรีกลายเป็นเหลือสี่คนต่อหนึ่งรัฐมนตรีเท่ากับว่าเพิ่มอีกเยอะแยะไปหมดนี่คือจุดขายของพรรคภูมิใจไทย และก็ไม่ใช่ว่าพรรคประชาชนจะไม่รู้ก็รู้เหมือนกัน แต่พรรคประชาชนก็หวังว่าสัญญาไว้สัญญาว่าอีกสี่เดือนต้องทำประชามติต้องทำตามที่พูดนะ คำถามมีว่าพอครบสี่เดือนแล้วภูมิใจไทยไม่ยอมทำพรรคประชาชนจะทำไง และผมเชื่อว่าการทำประชามติโดยที่ไม่แสดงออกชัดเจนว่าให้เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองนั้น ภูมิใจไทยไม่กล้าเอา พนันกับผมเลยเพราะแล้วถ้าเขาจะทำประชามติเราต้องกดดันเขา ว่าคุณหมายถึงทั้งฉบับหรือว่าเว้นเฉพาะหมวดหนึ่งหมวดสองนอกนั้นแก้กันได้ ถ้าสมมุติว่าไม่ทำตามพรรคประชาชนจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในที่สุดแล้วก็ต้องบอกทางเพื่อไทยภูมิใจไทยให้มานั่งคุยกันดีกว่า <laughs> พนันกับผมได้เลยมาคุยกันดีกว่า แล้วมาจับมือร่วมกันจับมือกันแล้วให้รักษาหมวดหนึ่งหมวดสองไว้ เพราะเป็นหลักการในการโหนเจ้าเขาเล่นการเมืองอย่างนี้จริงๆนะผู้ชมแม่งไม่มีใครพูดเรื่องอธิปไตยไทยของเลยแม้แต่นิดเดียวทุกคนแม่งไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น